BigDestination ร่วมกับ Eliteholiday จะขอพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวการเดินทางสุดประทับใจจากเวียดนามครับ
ถึงแล้ว
พี่เอพาผมมาไหนเรียนท่านผู้ชมนิดหนึ่ง
มา วัดพระนอน ที่นี่คือจะตลาดเบนทันนะฮะ
สนุกมากมองดูแล้ว
ใช่ครับ
และที่นี่จะน่าสนใจขนาดไหนตามไปชมพร้อมๆกันเลยครับ ศูนย์กลางแห่งความรุ่งโรจน์โฮจิมินห์ เวียดนาม โฮจิมินห์หนึ่งในเมืองเก่าแก่ที่มีอายุมากถึงประมาณ สามร้อยยี่สิบเจ็ด ปี เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของเวียดนามที่มีขนาดพื้นที่ถึงประมาณ สองพันเก้าสิบห้า ตารางกิโลเมตร และเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจที่สามารถทำค่า จี ดี พี ได้มากถึงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศ หรือที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี และที่นี่ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของประเทศที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากถึงประมาณ แปด ล้านคนต่อปี ซึ่งคิดเป็นรายได้ประมาณ เก้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับ
ถึงแล้ว
พี่เอพาผมมาไหนเรียนท่านผู้ชมนิดหนึ่ง
มา วัด เอ่อพระนอน วัดจีนที่มีพระนอนอยู่ด้านในครับพระศรีไสยาใช่ครับไหม
อื ม พระศรีไสยญาติ
ใช่ศรีสักยมุนีประมาณนี้
สักยมุนีพระศรีไสยญาติสักยมุนีมีมีเจดีย์อยู่ด้วยเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกัน
ครับ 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 เชิญครับ นี่เป็นวัดจีนนะฮะแล้วก็กึ่งผสมมีพระนอนอย่างที่เราเรียกภาษาภาษาชาวบ้านเรียกเราเรียกว่าพระนอน
พระนอน
พระนอนนะฮะเป็นวัดจีนเนื่องจากว่าที่เวียดนามเนี่ยครึ่งหนึ่งของประชากรนับถือศาสนาพุทธนิกาย
มหายาน
มหายาน
ลัทธิมหายานเนี่ยก็เหมือนกับเทียบเคียงกันก็เหมือนกับญี่ปุ่นก็คือคล้ายๆเซนก็
แล้วก็จะแยกกันออกจากจีนไม่ค่อยจะได้นะครับเนื่องจากว่าจีนอยู่กับที่นี่มาถึงพันปีคุณผู้ชมก็เลยรายละเอียดบางอย่างก็จะมีกลิ่นอายความเป็นจีนปนมีความเป็นเขมรปนด้วยแถวนี้เขาใกล้เคียงเขมรนั่นนะฮะ
ว่าไป
วิธีการ ไหว้ที่นี่อย่างคนเวียดนามนะครับก็เข้ามาปุ๊บก็ เดิน หนึ่งรอบ แล้วก็สิ่งที่จะสัมผัสได้คือส่วนของพระบาทนะครับก่อนจะลงมาส่วนใหญ่ก็จะมีการลูบที่พระบาทแล้วก็มาแตะที่หน้าผากแล้วก็กลับมาไหว้ขอพรตรงนี้
อืม
นะครับอันนี้แบบชาวเวียดนามทำวันนี้เราจะขอพรแล้วก็เดินรอบแบบชาวเวียดนามคุณผู้ชมเชิญครับคุณผู้ชมเชิญ
หลังจากที่เราได้เข้าไปขอพรกันมาเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้เราจะพาคุณผู้ชม เดินทางอีกประมาณ สอง ชั่วโมง เพื่อเข้าไปยังในตัวเมืองโฮจิมินห์ ศูนย์กลางเศรษฐกิจของประเทศเวียดนาม เพื่อมายังหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวห้ามพลาด เมื่อมาที่โฮจิมินห์ นั่นก็คือตลาดเก่าของเมืองที่เรียกได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของโฮจิมินห์เลยก็ว่าได้ครับ และตลาดแห่งนี้ก็มีชื่อว่า ตลาดเบนถัน นั่นเองครับ
คุณผู้ชมครับ
พี่พาผมมาไหนช้อปปิ้งเหรอ
ที่นี่คือตลาดเบนทัน นะฮะ
สนุกมากมองดูแล้ว
ใช่ครับ สร้างมาจะร้อยปีห้าหนึ่งเก้าหนึ่งหกฮะตรงนี้เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดกลางกรุงนะฮะอยู่ถนนเลเลย
เหรอ
แล้วก็ขนาดตลาดประมาณหนึ่งตารางกิโลเมตรทีเดียว
โอ้
โอ้โห ใหญ่โตมโหระทึกของที่จะมาซื้อมีตั้งแต่ของฝากของแฟชั่นงานเครื่องมือนะฮะท้ายๆตลาดก็ยังมีเรื่องราวของอาหารการกินมีครบเลย
เยอะแยะไปหมด
ตรงนี้ต่อราคาได้คุณผู้ชมฮะต่อเริ่มต้นสมมติเขาบอกสักร้อยบาทก็ไปที่สามสิบก่อน อาจจะมาเจอที่ห้าสิบประมาณนั้นนะฮะลองทดลองดูครับทักษะของที่นี่น่าช้อปปิ้งกลับไปครับ เริ่มต้นกันเลยคุณผู้ชมเชิญฮะ
เราไปช้อปปิ้งกันครับ
เชิญครับ
สำหรับตลาดเป็นถันได้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตที่จำหน่ายสินค้ามากมาย ไม่ว่าจะเป็นงานศิลปะของที่ระลึก และอาหารอร่อยๆซึ่งวางขายอยู่ภายใน และที่เด็ดของที่นี่อีกอย่างหนึ่ง คือการที่ลูกค้าสามารถต่อราคากับพ่อค้าแม่ค้าได้ ซึ่งถือเป็นสีสันของตลาดแห่งนี้เลยทีเดียวครับ
เสื้อผ้าเด็กกระเป๋าเดินทางฮะ
กระเป๋ากระเป๋าของใช้
รองเท้า
ของเดินทางนี่เยอะแยะไปหมดหนึ่งตารางกิโลเมตรเดินกันสามวันอ่ะ
โอ้โห <laughs>
วันหนึ่งมาชอบตรงนี้อ้าวเดินตรงนี้วันหนึ่งไปชอบตรงนั้นอ้าวชอบตรงนั้น
ครับนี่อาหารการกิน
เนี่ยเข้ามาได้ทะลุหมดเลยทะลุหมดทะลุหมดเลย
ครับ โอ้โหเข้าได้ทุกทางเลย
ภายในตลาดแห่งนี้มีสินค้าให้ได้เลือกช้อปปิ้งมากมาย แถมราคายังเป็นมิตรกับกระเป๋าอีกด้วย หนึ่งในนั้นก็คือสินค้าที่คอกาแฟไม่ควรพลาด นั่นก็คือเมล็ดกาแฟคั่ว ซึ่งมีให้เลือกหลากหลายชนิด แถมยังสามารถลองชิมได้อีกด้วยครับ
เสร็จเราคุณผู้ชมในที่สุด นี่ ครึ่งกิโลทั้งหมดได้สองกิโลได้แล้วกาแฟชะมด สบายใจเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวไหนต่อเดี๋ยวติดตามชมนะครับ
จะไป
นี่โอ้นักท่องเที่ยวต่างชาติสนุกมากทางนี้ด้วย
ไปนี้ดีกว่าฮะ
เชิญครับ
หลังจากที่เราเดินเที่ยวรอบๆตลาดกันไปแล้ว เมื่อเราเดินออกมาอีกนิด เราก็จะพบกับร้านที่น่าสนใจ ซึ่งนั่นก็คือร้านประกอบโมเดลเรือนั่นเองครับ และภายในร้านแห่งนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ตามคุณเอและคุณนิรุตเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าครับ
เราไม่ได้มาดูนาฬิกานะครับ เราก็ยังมาดูไม่ใช่
เอาไม่ใช่ละ อ๋อ
เรามาดูที่เขาถือกันคนไทยก็มีนะครับ แล้วเพื่อนผมท่านหนึ่งก็แกะใช้ไม้สัก
ครับ
แล้วก็แกะแบบมีประตูมีหน้าต่างเหมือนเรือจริงๆเลยก็ถือว่าเป็นความสิริมงคลมีโชคลาภในทางการทำธุรกิจว่าอย่างนั้น
นี่คือเรือสำเภาที่นี่ถูกกว่าเมืองไทยเยอะฮะก็ต้นต้นฉบับหรือผลิตอยู่ที่นี่นะครับอย่างเมืองไทยเราสี่ห้าพันที่นี่ก็จะเหลือประมาณสักพันกว่าบาทนะฮะต่อรองได้นิดหน่อย
อืม
คุณนิรุตบอกว่าค้าขายวางเรือสำเภาเนี่ยดีบ้านร่มเย็นหรือไม่ค้าขายก็ได้ฮะเงินทองได้ไหลมาเทมา วางที่
เป็นเรื่องของสุขภาพก็เลยเรื่องของธุรกิจการค้าขายส่วนมากแล้วเราก็ทำการค้าขายแล้วสมัยหนึ่งใครขึ้นบ้านใหม่เปิดบริษัทใหม่นิยมจะให้เรือสำเภา
ครับ
เรือสำเภาก็เขาก็จะถือกันว่า
สองตอครับก่อนผมผมจำได้ว่าสองตอ
เวลา เวลาที่เรามีเรือสำเภามีใครให้มาเนื่องจากเราเปิดบริษัทใหม่ขึ้นบ้านใหม่เนี่ย
ครับ
ก็จะให้เรามาเพื่อความสิริมงคลจะได้อยู่แบบอุดมสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ย
ครับงั้นเราไปหาเรือโชคดีโชคดีกลับบ้านมาที่ระลึกกันคุณผู้ชมเชิญฮะ
ได้
เอาละครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ แล้วช่วงหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อ ติดตามชมครับ